อันนี้นะครับก็เป็นต้นเงินไหลมาด่างขาวมันมียอยลงมาแบบนี้ครับ มันเลยเสาหลักไปแล้วนะครับแล้วก็มันจะมี อีกหน่อหนึ่งนะครับนี่ โผล่ขึ้นมา เดี๋ยวเราจะมาทำการขยายพันธุ์ส่วนวัสดุมีอะไรบ้างในการชำเดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะครับ อันนี้นะครับก็เป็นต้น เงินไหลมาด่างขาวเดี๋ยวเราจะมาทำการขยายพันธุ์ส่วนวัสดุมีอะไรบ้างในการชำเดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะครับ
มีกระถางสี่นิ้วค่ะ แล้วก็ขุยมะพร้าวสับ เพอร์ไลท์ พีทมอส มูลไส้เดือน ปุ๋ยออสโมโคส แล้วก็ปูนแดงค่ะ
เดี๋ยวผมจะ สอนวิธีการตัดว่าเราจะตัดแบบไหนก็คืออันนี้ เป็น รากอากาศของเขาวิธีการตัดก็คือให้ห่างจากรากเนี่ย ประมาณหนึ่งนิ้วนะครับสำหรับข้อนี้เราก็จะตัดตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะตัดแบบเฉียงเฉียงตัดแบบเฉียงเฉียง ได้แล้วหนึ่งต้น อ่ะวางไว้ก่อน แล้วก็ต้นต่อไปนะครับ เป็นอันนี้เป็นรากอากาศนะครับนี่เราก็ตัดตรงนี้ หนึ่งนิ้วเหมือนเดิมตัดเฉียงเฉียงนะครับนี่ ตอนนี้นะครับเราก็ตัดได้ทั้งหมด สิบสอง ต้นนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็ใช้ ปูนแดงนะครับทาตรงบริเวณแผลที่ตัดให้หมดนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็จะ พามาชมวัสดุเป็นขุยมะพร้าวแล้วก็ เอาใส่ไปนะครับของเรามีสิบสองต้นแล้วก็ใส่แบบนี้ สิบสองอันเห็นชัดไหมครับ นี่แล้วก็ให้พอดีกับกระถาง สิบสองต่อไปเป็นเพอร์ไลท์นะครับ เพอร์ไลท์เนี่ยเดี๋ยวเราจะใส่ เพอร์ไลท์ใช้ไม่เยอะนะครับใช้แค่นิดเดียวพอ อ่ะเพอร์ไลท์ใช้แค่อันเดียวพอก็ใส่ไปเลยนะครับนี่ ต่อไปเป็น ปุ๋ย ออสโมโคสอันนี้ก็ใส่ไม่ต้องเยอะ แค่หน่อยเดียว หว่านไปเลยให้ทั่วๆสักกำหนึ่งก็พอต่อไปเป็นมูลไส้เดือนมูลไส้เดือนเนี่ย จริงๆก็ใส่หน่อยเดียวเหมือนกันนะครับแต่ถามว่าใส่เยอะเป็นไรไหมไม่เป็นไรนะครับแต่ว่ามันจะเปลือง มูลไส้เดือนเราก็ใส่สัก สองกรัมอันนี้มูลไส้เดือนนะครับ สองกรัมแล้วก็โรยไปเลยครับนี่ โรยไปเลยนะครับ อันนี้เป็นพีทมอสพีทมอสก็ใส่ไม่ต้องเยอะของผมก็จะใส่ไปประมาณสัก สองกรัมก็ได้อะกรัมเดียวพอพีทมอสนะครับ น้อยไปใส่อีกหน่อยก็ได้ หลังจากนั้นนะครับแล้วก็ คลุกให้เข้ากัน เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปสำคัญนะครับคุณผู้ชม วิธีการปลูกนะครับ อ่ะมาพี่ขอหนึ่งต้น อ่ะนี่นะครับ แล้วก็เอาดินใส่ไปก่อน เอาวัสดุปลูกนะครับ การวางนะครับนี่จะสังเกตดีๆให้วางแบบนี้นะครับ ให้วางแบบนี้ให้ข้อบนน่ะเขาแตกขึ้นมาแทงขึ้นมาข้างบนเพราะว่า เดี๋ยวไอ้ตรงจุดที่เขาแตกใหม่เนี่ยเขาจะแตกใหม่ประมาณตรงนี้ นะครับอย่าให้มันฝังแบบอย่างนี้ไม่ได้นะครับต้องแบบนี้ แล้วก็กบ นี่นะครับแบบนี้ แล้วก็ กดกดหน่อยเพื่อที่เขาจะได้ แน่นๆนะครับแต่ก็ไม่ต้องแน่นมากเท่าไหร่นะอย่าลืมนะให้ตรงนี้ ชี้ขึ้นบน เดี๋ยวเขาจะแตกประมาณตรงนี้ ตอนนี้นะครับคุณผู้ชมเราก็ ทำการชำเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปไว้ในที่แดดรำไรแล้วก็รดน้ำวันละหนึ่งครั้งเดี๋ยวผมจะ เอาให้ดูนิดนึงนะครับคุณผู้ชม วิธีการปลูกนะครับก็คือให้ตรงข้อด้านบนนะครับตรงนี้ให้พ้นดินนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาเนี่ยจะแตกมาประมาณตรงนี้ทุกต้นเลย เอาตัวอย่างให้ดูอีกต้นหนึ่งแล้วกันครับเนี่ยครับ อย่าลืมนะครับให้ข้อบนโผล่ขึ้นมาข้างบนนะครับถ้าไม่อย่างนั้นถ้าเอาฝังไปหมดเลยเนี่ยเดี๋ยวเขาจะแตกยากนะครับคุณผู้ชม แล้วก็ หลังจากนี้นะครับให้เอาไปไว้ตรง ที่ที่มีแดดรำไร นะครับ หรือว่าร่มๆหน่อยก็ได้นะครับนี่ เราก็ได้แล้วนะครับต้นเงินไหลมานะครับ สิบกว่าต้นสิบสามต้นปะ
สิบสาม
ทั้งหมดสิบสามต้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวอีกประมาณหนึ่งอาทิตย์เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูนะครับว่าชุดนี้จะแตกรากหรือยังนะครับตอนนี้ก็ผ่านมาหลายสัปดาห์แล้วถือว่า โตได้เยอะเลยนะครับนี่ อัตราการรอดที่ผมชำชุดนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่า เจริญเติบโตแล้วก็ ดีมากๆเลยมีรากอากาศแล้วด้วยครับ โอ้โหคุณผู้ชมครับนี่สวยๆเลยนะครับตอนนี้ก็ พร้อมที่จะเลื้อยแล้วนะครับใบแบบ สวยๆเลยครับ ถือว่าเป็นต้นไม้ที่ ขยายพันธุ์เนี่ย ค่อนข้างง่ายนะครับ คุณผู้ชมก็สามารถที่จะทำตามได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ครับถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดคลิปสาระดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่องนี้กันไว้นะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ